สวัสดีครับ วันนี้ พาทุกท่านมา ชมวัดสวยวัดป่า พุทธญาณสระบุรี เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ กราบหลวงพ่อเศรษฐีครับองค์ใหญ่ในโบสถ์ ทุกท่านมาทำบุญไหว้พระได้นะครับ วัดป่าพุทธญาณสระบุรี ด้านในก็จะมี ท่านพระพรหม และเศียรปู่ พระศิวะ พระแม่อุอุมาเทวี พระพิฆเนศ ปางต่างๆสวยงามมากครับ ล่างของวัด ก็จะมีพญานาค พระราหู ให้มากราบไหว้ขอพร องค์นี้เพิ่งสร้างเสร็จ ไม่ นานนี้ครับ ก็จะไหว้ด้วยของดำ พระราหู ปู่เวสสุวรรณ วัดปุวัดป่าพุทธญาณสระบุรี มากราบไหว้ขอพรไหว้พระทำบุญได้ทุกวันนะครับ